ถ่ายพี่น้องก็เห็นสัก8 นาทีก่อนว่าน้าเมาเดินเลี้ยงไงเอาพี่น้องเดี๋ยวจะพาดูนี่น้าเมาเดี๋ยวจะพาเดินเลี้ยงวัว เอาแบบชิวๆนะน้าเมาเนาะ เอาไปน้าเมานำเลย เดี๋ยวพาได้มีขวานพี่น้องจักน้าเมาแกไว้ทำอะไร <laughs> มีขวานมีร่ม
เอาตอกรักวัว
เอาตอกรักวัว นี่แหละสบายสบายพี่น้อง ถึงทางถนนเลยพี่น้องทางสี่เลน ทางรถสี่เลนเลย เดี๋ยวลงไป เราจะมายังไงยังไงจะเราดู
ข้าวปล่อยกิน
น้ำเมาพวกนี้มันขยายเลยผสมแล้วเนาะน้ำเมาเนาะ
เหลือ70แล้ว 60 70 แล้ว
เลย 70 แล้ว พี่น้องน้ำเมาแกบอกว่าเลย70แล้วเด้อ จะสวยพี่น้องแต่ละตัวเนี่ย ไม่เขามันไม่มีน้ำเมาทำเขาเลยอะไร
ทำเขา
ทำไมถึงทำเขา
หัวโล้น
ฮะ
ทำไมหัวโล้น
ทำให้มันหัวโล้น
คือทำเขา คือไงทำเขา
คือทำให้มันโล้นเฉยๆใช่ไหมน้ำเมาเนาะ
ทำให้มันโล้นนี่คือ
ไอ้ก็นึกว่าจะทำให้มันอย่างคนอย่างเดียวไอ้เราก็ไม่รู้เราพี่น้องก็ไม่รู้เรื่องวัวเท่าไหร่เลยเนี่ย มาดูกันนี่น้ำเมาเห็นน้ำเมาก็เลี้ยง หลายเลยนานเลยผมก็ขับรถผ่านตลอดเห็นน้ำเมาก็นั่ง เลี้ยงนั่งกลางลมไปก็ไม่ได้ลงมาถามกันสักที พอดีมากับนี่ยูทูบเบอร์นี่นาอีกคนหนึ่งก็ถ่ายเหมือนกันเนี่ยก็เลยพามาคุยกับน้าเมาดีกว่า น้าเมาทั้งหมดมีกี่ตัวที่น้าเมาเลี้ยงตอนนี้
22 ตัว
22 ตัวแม่หมดเลยไหม
ไม่ด้วยลูกมัน4 ตัวลูก 3-4 เดือน
ลูก3-4 เดือน
อยู่บ้านไว้บ้าน
เลี้ยงมากี่ปีแล้วน้าเมาให้พี่น้องรู้
มา20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีเนาะ พี่น้องประมาณ20 กว่าปีเลยน้าเมาก็บอก คือวัวอย่างเดียวเลยนะน้าเมาไม่เลี้ยงควายไม่เลี้ยงอะไร
มันเลี้ยงควาย มันเลี้ยงยากเนาะ
เลี้ยงยาก
วัวควายมันเข้ากัน
ไปกันทั่วมันไม่เข้ากัน
มันเดินคนละทางเนาะ
อาจจะมีเสียงรถวิ่งผ่านได้เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวให้น้าเมาแกพูดเสียงดังๆเอา เดี๋ยวพี่น้องไม่ได้ยินเนี่ย ได้ข่าวว่าอยู่บ้านก็มีเนาะน้าเมาเนาะ
บ้านก็มี
โอเคเอาเดินเลี้ยงไปด้วยน้าเมาเดินไปด้วยเอาคุยกับน้าเมาไปด้วยพี่น้อง
อยู่บ้านเรียบร้อย
อยู่ฮะ
อยู่บ้านเรียบร้อย
เลือดลอยนี่คืออะไรคือบรามัน
บ้านมันเรียบร้อยเลย
บรามันเลือดลอยเลยเนาะ
นี่ลูกมัน
โอ้นั่นพี่น้อง
ปล่อยมาตัวหนึ่ง
พี่น้อง
จะไปรู้กับบ้านมันจะรู้
ตอนเย็นเนี่ย EP นายพี่น้อง EP นายได้นั่งคุยกันเมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยแหละอยู่บ้านเลยแหละนะอยู่จะคุยอันนี้ก็ พามาดูแกเดินเลี้ยงทางถนนนี่แหละพี่น้องถนนสี่เลนนี่แหละ น้าเมาแกเลี้ยงแบบชิวๆพี่น้อง
ธรรมชาติ
เอาน้าเมา ไอ้เขาว่าราคาวัวนี่มัน วันนี้มันเป็นยังไง
นี่ว่ามันตกต่ำได้เนาะ
นี่คือแต่น้าเมาก็ไม่ได้สนใจคือน้าเมาก็เลี้ยงไป
ยังไม่สนใจแล้วราคาแล้ว
ยังไม่ได้สนใจมันจะลงจะอะไรก็เรื่องของ พอเราไม่ได้ร้อนเงินร้อนอะไร
จะลง จะลงจะขึ้นนี่ก็ไม่สนใจ
คือน้าเมาแบบเลี้ยงเงี้ยมาแล้วเลยนานแล้ว20 ปีเลย ให้น้าเมา
ซื้อตั้งแต่ตัวเดียวมาจากทุกวัน
ซื้อตัวเดียวมา
เนี่ยมันก็ลูกหลานมันทั้งนั้นเลย
วัวตัวเมียตัวเดียว
ตัวเดียว
แตกลูกแตกหลานมา
แต่ลูก
ภายในระยะเวลา
จำไม่ได้เหมือนกัน
ก็นานอยู่เนาะน้าเมาเนาะ
นานอยู่
พี่น้องน้าเมาแกบอกว่าแกเริ่มมาตั้งแต่ตัวเดียวแม่เดียวเป็นวัวไทยใหญ่เนาะน้าเมาเนาะ
ไทยใหญ่
กระโดนเรานี่แหละ
ไทยใหญ่ นู่นแล้ว
อ๋อกลายแล้ว
กลายแล้ว
โอ้แกซื้อมาแบบแม่กลายพี่น้อง
จะมีกระโดด
การเลี้ยงคนน้าเมาก็ไม่ยากเลยเนาะ
ใหญ่
เลี้ยงไล่ทุ่งเลี้ยงปล่อยของเราอย่างนี้แหละ
ปล่อย
พี่น้อง ยอดแสงเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องให้พี่น้องเห็นมุมยอดแสง
เรื่องแล้วชาวบ้านกลับบ้านแล้ว
ฮะ
9 โมงเที่ยงกลับบ้านแล้ว
9 โมงไล่ก็เข้าบ้าน
มีเวลาเที่ยงประมาณเที่ยง
มีเวลาเนาะน้าเมาเนาะ
ไปกินฟางด้วยได้
พี่น้องนี่เราคือ คนเลี้ยงวัวของแท้นะเลี้ยงแบบนานแล้วพี่น้องเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวขอไป EP หน้าพี่น้อง EP หน้าเดี๋ยวจะนั่งคุยกันน้าเมาช่วงเย็นเนี่ยเดี๋ยวรอน้าเมาไล่ของคอก นารู้จักบ้านอยู่เนาะ
รู้อยู่
รู้จักบ้านน้าเมาหน่อยเดี๋ยว
ไปเห็นหลังคา รักที่ขาวติด
อ๋อ เลี้ยงใกล้ถนนนี่มีปัญหาไหมน้าเมา
ไม่เคยนะ
ไม่เคยเนาะ
วัวไม่เคยขาม
มันรู้เนาะ พี่น้อง บางคนอาจจะงงว่าแกเลี้ยงทางแกเลี้ยงข้ามทางอะไรเงี้ยไม่เสียวรถชนรถอะไรนี่น้าเมาว่าไม่มีปัญหา
มันไม่เคยขาม มันไม่เคยขาม
แต่ละแม่พี่น้องก็ต้องสูงเลยพี่น้องเดินน้าเมาจะบอกไม่สนใจหรอกราคาจะขึ้นจะลงแกไม่รู้หรอกแกก็เลี้ยงของแกมาอย่างนี้แหละพี่น้องน้าเมาแกไม่ได้ร้อนเรื่องเงินนะบอกไว้ก่อน
เพราะว่าวัวไม่ซื้อมาเนาะ
ครับ
วัวลูกของ
วัวลูกกับพ่อพี่น้องไม่ได้ไปซื้อมาไม่ได้โอ้วางตลาดว่าปีหนึ่งฉันต้องได้
แต่คนซื้อมาไม่ใช่
กี่หมื่นกี่หมื่นปีหนึ่งน้าเมาแกไม่ได้คิดหรอกน้าเมาแกเลี้ยงไปชิวๆแกชอบของแก
เราไป
ครับ ครับ
คนซื้อมา
เอาละพี่น้อง น้าเมาเอาบอกพี่น้องในน้าเมาอยู่จังหวัดไหนในบุรีรัมย์เนาะ
บุรีรัมย์
อำเภอ
ตำบลสุพิษอำเภอเมือง
ตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองบ้านอะไรครับ
บ้านมะค่า
บ้านมะค่าพี่น้องเด้อเอา YouTube บุรีรัมย์เห็นอาจจะจำได้แหละเอานี่น้าเมาเคยเห็นอยู่ถนนสายนี่นะ สายบุรีรัมย์นะ บายพาสเนาะบุรีรัมย์ไปสตึกไปพุทธสงฆ์ก็ได้เนาะน้าเมาเนาะ
ครับ
เห็นพี่น้องเห็นน้าเมาแกไล่เนี่ยวัวจะประมาณนี้ถ้าเห็นน้าเมาแกลงมาคุยได้เนาะน้าเมาเนาะให้ความปรึกษาได้อยู่น้าเมาแกเลี้ยงมาเยอะแต่แกพูด แกเอายังไม่ถึงเวลาหรอกช่วงเย็นแกอาจจะพูดเต็มที่ <laughs> ตอนนี้น้าเมาแกกำลังจ้องวัวอยู่พี่น้องเอาน้าเมาจะเดินไหมเอา จะเดินไหมเอาเดินไปเรื่อยๆพี่น้องเอานี่ตามน้าเมา
เดินตามไปเรื่อยเลยเนาะ
แล้วตอนเที่ยงกินยังไงน้าเมา
เขาบ้านเรากินน้ำ
ไม่ตอนเที่ยงเรากินข้าวยังไง
กินบ้านนี่
เดินไปกินบ้านไล่วัวไปพร้อม
งัวไปบ้านผม
เอ้าพี่น้องคือสบายเลย เอ้าคือสบายเลยพี่น้องโอ้นั่นนั่นเดี๋ยวบ้านอยู่
เวลาลงหัวตัวเองอ่ะ
นู่นบ้านอยู่ทางเส้นนู่นน้าเมาเนาะ สูงไปเนาะ สบายพี่น้องกระเป๋านี่ครับน้ำขวดหนึ่งรอบก้ม หวานโอ้สบาย ถูกใจพี่น้องสายแบบชอบแบบ ธรรมชาติเนาะนาดเนาะ ชอบแบบสายธรรมชาติชอบเลี้ยงวัวแบบชิวๆพี่น้องไม่ต้องไป
ธรรมชาติธรรมชาติ
วุ่นวายอะไรใครชอบแบบน้ำเมานี่เลยสายนี่ สบายมากพี่น้องไม่มีสวนดอกพี่น้องแต่ถนนมันเป็นถนนมียามี แกก็เลยได้ บรรยากาศนี่แหละเนาะ ไม่ไหลนี่แหละพี่น้อง ไหลไปไหล มันเขาลงมา
ช่องผมอำนาจ เรืองไพศาลนะครับกดติดตามผมช่องผมด้วย กดแชร์กดไลค์ กดกระดิ่ง Subscribe คลิปหน้าผมจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับสวัสดีครับ